สวัสดีทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็เป็นเด็ก เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้เรื่องของสมเด็จ กุวัดกลางคลองข่อยนะครับ สมเด็จองค์นี้ เป็นสมเด็จที่บรรจุกุไว้ที่ วัดกลางตำบลคลองข่อย อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ พระกลุ่มนี้จะมีการแตกกุอยู่3ครั้งนั่นก็คือ ปี249กว่า1ครั้งแล้วก็2490ผมไม่แน่ใจในการแตกกุแต่หนังสือระบุไว้อยู่นะฮะต้องไปดูหนังสือของอาจารย์อุเพชรรัตน์นะฮะ ผู้ที่ทำหนังสือเกี่ยวกับกุวัดกลางคลองข่อย นะครับองค์นี้ก็จะเป็น ของกุวัดกลางที่แตกกุ ปีที่ทราบก็ประมาณ2490หรือทางกลุ่มเรียกกันว่าพิมพ์ช่างหลวง วัดกลางพิมพ์ช่างหลวง มันจะมีทั้งแตกกุมา3ครั้งเนี่ยมันจะมี กุ ที่เขาเรียกกันว่า พิมพ์ ประมาณช่างชาวบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็มีพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ช่างหลวงที่ท่านเห็นอยู่ แล้วก็จะมีปี2516แล้วก็ปี2500เนื้อหาจะแตกต่างกัน แต่ ท่านเจ้าวาดคนปัจจุบันยืนยันแล้วว่า มีการแตกกุออกมา3ครั้ง นะฮะก็คือปี2490ก็คือ ไล่เลี่ยกันกับ ปีของที่เขาเรียกอะไรนะ ช่างหลวงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้ก็จะมีแล้วก็2516แล้วก็ปี2500ส่วนเนื้อหา2516ก็จะมี เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะฮะ แล้วก็อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่ก็คือพิมพ์ ช่างหลวง นะช่างหลวงก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ก็จะมีปวกขาวก็จะมี เขาเรียกอะไรด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ องค์ด้านหน้าเนี่ยผมซูมให้ดูฮะมีสังคติมีเส้นสังคติ นะที่ลูกศรชี้ไว้นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย รอยปูตายรอยหนอนด้นนะฮะ ก็ควรจะมีในองค์พระนะฮะ ลักษณะของพิมพ์ ของกุวัดกลางพิมพ์ช่างหลวงนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะเส้นแซมด้านล่างฮะ เส้นเขาเรียก อะไรแข้งสิงหรือเปล่าผมไม่ใช่แข้งสิงหรืออะไรสักอย่าง แต่ดูพิมพ์แล้วลักษณะแล้วจะต้องเป็นแบบนี้ฮะเห็นนะฐานเขียงด้านล่างฮะ ก็ เข้าในลักษณะของพิมพ์ ช่างหลวงหรือว่าหลวงวิจารณ์นะครับ มาสันนิษฐานว่าเป็นคนแกะพิมพ์ให้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า สมเด็จกรุวัดกลางคลองข่อยนี้สร้างก่อนนะฮะขอย้ำว่าสร้างก่อนวัดระฆัง หนังสือระบุไว้อย่างนั้นว่าสร้างก่อน วัดระฆัง นะฮะแล้วก็ เจอช้ากว่า แต่ก็คนนิยมก็นิยมจะนิยมวัดระฆังมากกว่า เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรแต่เพียงว่า วัดระฆังก็มีราคา วัดกลางคลองข่อยก็มีราคาเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีราคานะ ก็เล่นหากัน บางองค์ก็หลายๆแสนนะฮะถึงล้านก็มีนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือพิมพ์ช่างหลวงนะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะผมให้ดูผมก็เพิ่งฝึกดูแล้วก็พอดีไปเจอพระองค์นี้มาก็ แล้วก็ถามผู้ใหญ่ที่อยู่ในกลุ่ม ในกลุ่มเขาจะมีกลุ่มวัดกลางคลองข่อยฮะลองใครสนใจลองเข้าไปดูฮะ ก็จะมี แอดมินกลุ่มก็จะตอบคำถามเรื่อง แบบนี้ดีไหมหรืออะไรเงี้ยคือลองดูฮะลองเข้าไปดูลองเข้าไปศึกษาของกลุ่มพระวัดนี้ดูฮะ แล้วก็ จะได้รู้ฮะว่า สมเด็จ พระอาจารย์โตเนี่ยไม่ได้สร้างวัดเอาไว้แค่สร้างพระเอาไว้แค่วาระใดวาระหนึ่ง สร้างเยอะสร้างน้อยสร้างอะไรลองศึกษาดูฮะกลุ่มของวัดกลางก็ เป็นอะไรที่น่าลองศึกษาดูครับ ครับสำหรับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ <laughs> กดเข้ามาดูในคลิปนี้ฮะแล้วก็ยังไงก็ ถ้าเผื่อผมมีพระสมเด็จหรือพระ อะไรใหม่ๆผมจะลงไว้ให้ดู จะเป็นแนวทางการศึกษาหรือการดูก็ สุดแล้วแต่ฮะคือผมก็มาแบ่งปันความรู้เท่าที่ผมมีเท่านี้ฮะ ครับงั้นวันนี้ก็ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ